สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพาเลาะค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้สาวลาวก็จะพาพี่น้องนะคะ มาชมถนนที่จังหวัดสระบุรีนะคะ มาชมความงามของถนนที่สระบุรี ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ใช้ผ่านหมู่บ้านนะคะ เป็นถนนผ่านนาผ่านไร่นะคะ ผ่านเขานะคะ เป็นถนนเหมือนเป็นเส้นทางขึ้นเขาก็ว่าได้นะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ ดูความงามของถนนแล้วนะคะ ว่าแบบเรียบมากๆนะคะ อันนี้เป็นทางขึ้นเขา เป็นทางไปนาไปไร่นะคะ ของประเทศไทยนะคะ จริงๆแล้วเท่าที่สาวลาวดูมานะคะ ประเทศไทย ถนนประเทศไทยเนี่ย ความเจริญจะเข้าถึงแทบทั้งหมดทุกพื้นที่เลยนะคะ น้อยมากนะคะ ที่ว่าความเจริญถนนลาดยางอะไรเนี่ยจะเข้าไม่ถึง แต่ว่าสาวลาวก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ ที่ผ่านๆมาสาวลาวเห็นว่า ถนนทุกที่ที่สาวลาวไป ไม่ว่าจะเป็นถนนไปไฮ่ไปนา ถนนไปเขา ถนนแบบผ่านหมู่บ้านอะไรต่างๆนะคะ เป็นลาดยางหมดนะคะ เพื่อนๆ เป็นลาดยางหมดนะคะ ดูเพื่อนๆดูนะคะว่าถนนตรงนี้ก็คือเหมือนจะขึ้นเขาก็ปานนั้นนะคะ เหมือนจะแบบเนี่ยผ่านนา ข้างหน้าเราเป็นเขานะพี่น้อง ข้างหน้าเรานี่เป็นเขา แล้วดูความเรียบกริบของถนนสิคะ งามมากๆเลยค่ะ มันแตกต่างจากบ้านเฮามากเลย งามหลายนะคะ ถนนประเทศไทยงามหลาย เป็นตาสะอึ้งสะออนนะคะ สาวลาวเห็นแล้วก็อยากจะเอามาให้เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านได้ดูนะคะ ความเจริญเข้าถึงทุกซอกทุกที่ทุกซอกทุกมุมนะคะของประเทศไทยนะคะ เจริญมากๆนะคะ อันนี้ไม่ได้อวย ไม่ได้อวยประเทศไทยนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ เพื่อนๆ มันเป็นอย่างที่เห็นจริงๆนะคะ ความเจริญ ดูข้างซ้ายมือก็เป็นเขานะคะ ขวามือก็เป็นเขา ซ้ายมือก็เป็นเขานะคะ แต่ถนนลาดยาง ถนนลาดยางนะคะ เพื่อนๆ ถนนลาดยางนะคะ งดงามมากๆ เพื่อนๆ ชมไปนำกัน ดูไปนำกันนะคะ เพื่อนๆ ดูไปด้วยกันเด้อ ค่ะพี่น้องคะนะคะ เห็นคือจั่งสาวลาวเห็นบ่คะ ตั้งแต่สาวลาวขับรถมานะคะ ยังบ่มีทางใดที่เป็นทางแดงๆ คือจั่งบ้านเฮาเลยนะคะ มีแต่ลาดยางยาวๆนะคะ บ่ว่าจะเป็นแยกใดซอยใดนะคะ แยกใดซอยใดก็ลาดยางนะคะ อันนี้เลี้ยวซ้ายไปทางใดก็บ่ฮู้นะคะ เพราะว่าสาวลาวก็บ่เคยมาคือกันนะคะพี่น้องนะคะ แต่ว่าก็เป็นถนนลาดยางคือกันนะคะพี่น้อง ที่สาวลาวเห็นตอนนี้นะคะ ซ้ายมือขวามือก็เป็นป่า ซ้ายมือก็เป็นป่านะคะ แต่ว่าถนนที่สาวลาวแล่นมานะคะ เป็นถนนลาดยางยาวนะคะ เส้นนี้อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ แต่ว่าสาวลาวกะบอกพื้นที่บ่ได้นะคะ ว่าอยู่ตรงจุดใดนะคะ เพราะว่าสาวลาวกะบ่แม่นคนพื้นที่เนาะ สาวลาวกะเห็นถนนของเขาอะว่างามนะคะ ถนนที่ขึ้นเขา ถนนผ่านป่า ผ่านไฮ่ ผ่านนา ผ่านเขาเนี่ย ของเขางามเป็นลาดยาง สาวลาวก็อยากเอามาฝากพี่น้องนะคะ อันนี้กะเบิ่งไปนำกัน ชมไปนำกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ก็เห็นตลอดนะคะว่าถนนนั้นงดงามขนาดใดนะคะ อันนี้ก็บ่ได้อวยเมืองไทย บ่ได้อวยประเทศไทยหรอกนะคะ เพียงแต่ว่าสาวลาวน่ะอยากเอามาให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งได้เห็นนะคะ ความเจริญของประเทศไทยของคนไทยนะคะ ที่เขานำความเจริญเข้ามาทุกซอกทุกซอยนะคะ เข้ามาทุกพื้นที่ สิว่าทุกพื้นที่ก็น้อยไปนะคะ ต้องบอกว่าทุกซอกทุกซอยทุกมุมของประเทศนะคะ สาวลาวเห็นแต่มีลาดยางทั้งนั้นนะคะ ไอ้ถนนแดงๆ สาวลาวก็ยังบ่เคยเห็น แต่อาจจะมีอยู่นะคะ แต่ว่าสาวลาวก็ยังบ่เคยเห็นนะคะ สิ่งที่สาวลาวเห็นตอนนี้ก็คือลาดยางนะคะ ลาดยางหรือเทคอนกรีตทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ กะขอลากันไปก่อนจากคลิปถนนงามๆนะคะ พี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้สาวลาวแหน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ